บทที่ 84 คุณชายเฉินได้โปรดไว้ชีวิต เฉินเฟิงยังไม่ได้เอ่ยพูดหลินต้ายงก็ทรุดตัวคุกเข่าลงบนพื้น จากนั้นก็พูดขึ้นอย่างสะอึกสะอื้น คุณชายเฉินได้โปรดไว้ชีวิตผมยังมีแม่ที่อายุสูงถึง 80 ปี แล้วยังมีลูกน้อยอายุ 3 ขวบผมไม่มองตาม้าตาเรือเอง เฉินเฟิงนวดขมับของตัวเองแล้วไม่ได้พูดอะไรออกมาทำไมหลินต้ายงต้องเป็นแบบนี้ ไปเถอะเถอะฉันก็ไม่ได้คิดจะหาเรื่องแก เฉินเฟิงผายมือแล้วพูดขึ้นเขาไม่ได้คิดจะหาเรื่องหลินต้ายงแล้วอยู่ มันตกต่ำเกินไป ขอบคุณคุณชายเฉินครับ หลินต้ายงแทบจะออกจากที่นั่นทั้งคลานและกลิ้งไป ในใจกำลังคิดจะถามบรรพบุรุษชั่ว 18 รุ่นของจวงห่าวหยินอยู่แล้ว จวงห่าวหยินที่อยู่ข้างหลังทำสีหน้าที่ขาวซีด น่องเล็กและท้องเริ่มสั่นเทา สีหน้าของโจจิงเหมินก็ไม่ได้ดูดีถึงไหน ถ้าเฉินเฟิงเป็นประธานบริษัทอสังหาริมทรัพย์ต้าหลงก็ค่อยยังดี ก็ยังสามารถเห็นแก่หลายปีนี้ที่เขาได้ทำอะไรมากมายไว้กับบริษัทอสังหาริมทรัพย์ต้าหลง ต่อให้เขาไม่ได้สร้างประโยชน์อะไร แต่อย่างน้อยเขาก็ออกแรงและลำบากมามาก แล้วยังปล่อยเขาไปได้ แต่ประเด็นคือเฉินเฟิงไม่ใช่ท่านประธานของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ต้าหลง ตำแหน่งของเขามันเหนือกว่าท่านประธานบริษัทอสังหาริมทรัพย์ต้าหลงอีก เฉินเฟิงจะกำจัดเขาก็ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลอะไรเลย เฮียจวงแกยังจะกินไฟข้างถนน เฉินเฟิงไม่ได้โจจิงเหมินทว่ากลับมองจวงห่าวหยินเหมือนยิ้มและเหมือนไม่ยิ้ม จวงห่าวหยินอยากร้องไห้ตีให้ตายยังไงเขาก็นึกไม่ถึงเฉินเฟิงที่เขาเจอตอนนั้นอยู่บนรถไฟจะเป็นบุคคลสำคัญขนาดนี้ ทำให้เห็นอย่างชัดเจนบริษัทอสังหาริมทรัพย์ต้าหลงที่เขาไม่มีวันเอื้อมถึง จะเป็นกิจการของเฉินเฟิง และเขายังพูดจาโอ้อวดบอกให้เฉินเฟิงแจ้งชื่อของเขาแล้วจะหางานให้เฉินเฟิง คุณชายเฉินได้โปรดยกโทษ จวงห่าวหยินทรุดลำตัวคุกเข่าลงทันที ผมตาไม่ดีที่มองคุณต้อยต่ำคุณเป็นผู้สูงส่งถือว่าผมไม่ได้พูดอะไรออกมาแล้วกัน จวงห่าวหยินพูดไปแล้วก็ตบตัวเอง เขาใช้แรงตบตัวเองแรงมากจริงๆทำให้เสียงตบดังขึ้นไม่หยุด ท่านประธานเฉียวครับผมก็ไม่ควรตามใจน้องชายของผมเลยทำให้เขากล้าดีมากขนาดนี้แม้กระทั่งคุณชายเฉินยังกล้ามีเรื่องด้วย เชิญท่านประธานเฉียวลงโทษเขาได้เลยครับ โจจิงเหวินพูดด้วยเสียงเรียบเฉย เวลานี้เขาเองก็ยังไม่สามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง เรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดมีเพียงวิธีเดียวก็คือการยอมรับผิดด้วยตัวเองก่อน จะได้มีโอกาสรอดได้ เฉียวเสี่ยวโย่ไม่ได้สนใจโจจิงเหวิน สายตาคู่นั้นจับจ้องไปยังเฉินเฟิง แค่เฉินเฟิงเท่านั้นที่สามารถตัดสินใจได้ พอเถอะไสหัวไปเถอะ เฉินเฟิงเอ่ยพูดด้วยเสียงนิ่งเฉย เขาก็ขี้เกียจไปเรียกร้องอะไรจากจวงห่าวหยิน เชื่อว่าหลังจากเรื่องนี้เขาก็คงไม่กล้าเป็นบ้าขนาดนี้อีก คนที่มีนิสัยแย่ขนาดนี้ยากที่จะมีชีวิตที่ยืนยาว คุณชายเฉินขอบคุณครับ ขอบคุณคุณชายเฉินมากนะครับ จวงห่าวหยินรู้สึกขอบคุณจนน้ำตาไหล ทีแรกวันนี้ก็นึกว่าเฉินเฟิงจะหักขาเขาสักอีก เพื่อเป็นการลงโทษเฉินเฟิงกลับใจกว้างกับเขาขนาดนี้ จริงๆแล้วจวงห่าวหยินไม่รู้ว่าใช่ไม่ได้เป็นเพราะว่าเฉินเฟิงใจดี ทว่าเฉินเฟิงรู้สึกว่าถ้าไปเรียกร้องอะไรกับคนที่มีนิสัยเสียแบบนี้ ก็ต้องอะไรหลายอย่าง โจวจิ่งเหวินหลังจากที่กลับไปคุณไปรายงานตัวที่แผนกโลจิสติกได้เลย เฉียวเสี่ยวโย่มองโจวจิ่งเหวินด้วยสายตานิ่งเฉย จากนั้นก็เอ่ยพูดเฉินเฟิงไม่เรียกร้องอะไรจากโจวจิ่งเหวินได้ ทว่าเขากลับต้องให้หน้าเธอ แผนกโลจิสติก แล้วมันต่างอะไรจากการที่ไล่เขาออกจากบริษัทอสังหาริมทรัพย์ต้าหลงล่ะ โจวจิ่งเหวินทำสีหน้าที่หม่นหมอง ทว่าปากของเขายังคงพึมพำขึ้น ขอบคุณครับท่านประธานเฉียว คุณชายเฉินเราขึ้นรถกันเถอะค่ะวิลล่าที่คุณเข้าพักที่จินหลิง ดิฉันได้มอบหมายให้คนไปทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เฉียวเสี่ยวโย่ยิ้มพลางเอ่ยพูดขึ้น ไม่ต้องหรอกหาโรงแรมแถวนี้แล้วส่งเราไปก็พอ เฉินเฟิงส่ายหัวพลางพูดขึ้นเขายังต้องคิดหาวิธีตามหากู้ตงชินอ แน่นอนว่าเขาห้ามทำตัวสูงส่งเกินไป ถ้าทำให้ตระกูลไปสังเกตเห็นก็คงไม่ดี ครับคุณชายเฉิน ถึงแม้จะสงสัยทว่าเฉียวเสี่ยวโย่ก็ไม่กล้าถามมาก จากนั้นก็เชิญเฉินเฟิงและอาเหาไปนั่งอยู่บนรถโรลส์รอยซ์ที่มีป้ายทะเบียนเป็นเลข84ตัว หลิวอีอีที่อยู่ข้างนอกก็เห็นรถโรลส์รอยซ์เดินจากไปจากนั้นก็ถอนหายใจออกมาเหมือนถูกปลดปล่อย เธอกลัวว่าเฉินเฟิงที่ชอบถือสาจะมาหาเรื่องเธอ เวลานี้ก็ได้คิดถึงเฉินเฟิงตอนที่ทำสีหน้าที่ไม่สนใจเธอในครั้งก่อน หลิวอีอียังคงรู้สึกอับอายและโกรธเคืองมากๆคนอื่นไม่ได้คิดลึกอะไรกับเธอเลย มีแค่เธอที่คิดไปเอง หลังจากที่รถโรลส์รอยซ์จากไป10 นาทีก็มีปอร์เช่1คันมา พอเห็นรถปอร์เช่ใบหน้าอันสะสวยของหลิวอีอีจึงจะได้สติกลับมา ลูกรักคุณไม่เป็นไรใช่ไหม มีผู้หญิงวัยกลางคนที่ยังดูสาวแต่งตัวหรูคนหนึ่งลงจากรถ จากนั้นก็เดินมาตรงหน้าหลิวอีอี หลิวอีอีส่ายหน้าแล้วพูดขึ้น แม่หนูไม่เป็นไรค่ะ ลูกรักหนูไม่ได้บอกว่าเมื่อกี้ตอนอยู่บนรถไฟเจอคนชั่วไม่ใช่หรอ พวกเขาทำอะไรหนูหรือเปล่า บอกแม่แม่จะไปจัดการพวกมัน หญิงวัยกลางคนถามขึ้น หลิวอีอีทำหน้าแดงก่ำแล้วพูดขึ้น แม่ไม่มีอะไรแล้วค่ะหนูเข้าใจคนผิดไปเอง จริงหรอ หญิงวัยกลางคนมองด้วยความสงสัย หลิวอีอีจึงรีบส่ายหัวทันที ไม่มีจริงๆค่ะ ใช่แล้วแม่หนูรู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเฉียวเสี่ยวโย่คือใคร หลิวอีอีถามขึ้นเฉินเฟิงมีเบื้องหลังอะไรกันแน่ เฉียวเสี่ยวโย่ สีหน้าของหญิงวัยกลางคนเปลี่ยนไป แล้วรีบถามขึ้น ลูกๆถามผู้หญิงคนนี้ทำไมลูกไปมีเรื่องอะไรกับคนอื่นเขา หลิวอีอีหัวเราะอย่างขมขื่น เปล่าค่ะหนูเพิ่งเห็นเธอพาคนพวกหนึ่งมา แล้วมารับคนที่นี่ เบื้องหลังของเฉียวเสี่ยวโย่แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันทว่าก็เคยได้ยินปู่ของหนูเคยพูดคำคำหนึ่งเบื้องหลังของเธอยิ่งใหญ่จนทำให้คนตกใจได้ ตระกูลที่อยู่เบื้องหลังของเธอ เป็นตระกูลร่ำรวยติด1 ใน 5ของทั้งหวาเซี่ย หญิงวัยกลางคนรู้สึกแปลกใจหรือว่ามีคนในตระกูลที่อยู่เบื้องหลังของเฉียวเสี่ยวโย่มาจินหลิง เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ หลิวอีอีรู้สึกตกใจทีแรกเธอประเมินฐานะของเฉินเฟิงให้สูงอยู่แล้ว นึกไม่ถึงว่าเธอประเมินเขาต่ำเกินไป ในทั้งหวาเซี่ยได้ติดอันดับ5อันดับจึงไม่ต้องพูดถึงว่าจะร่ำรวยขนาดไหน ลูกๆอย่าคิดมากขนาดนั้นถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรตระกูลของเราทั้งชีวิตของเราก็คงไม่ต้องไปมีความสัมพันธ์อะไรกับพวกเขา รีบกลับบ้านกับแม่คุณชายไปยังรอหนูที่บ้าน หญิงวัยกลางคนรีบพูดขึ้น ไปกวางยี่ หลิวอีอีทำสีหน้าที่ขมขื่น แม่หนูไม่อยากเจอเขา ไปกวางยี่เป็นคู่นัดบอดที่ที่บ้านหาให้ ทว่าหลิวอีอีไม่ได้รู้สึกดีใจกับไปกวางยี่เลยสักนิด ไปกวางยี่เป็นลูกผู้ลากมากดีที่โด่งดังเรื่องมั่วสุม ไม่เอาการเอางานในจีนหลิงแค่มหาวิทยาลัยจีนหลิงของพวกเธอ ก็มีผู้หญิงที่ถูกเขาทำให้ท้องไปประมาณ10กว่าคน หลิวอีอีเกลียดผู้ชายที่หวังแต่จะฉวยโอกาสลวนลามผู้หญิงที่สุด ลูกรักลูกกำลังพูดอะไรอยู่ พ่อของหนูไม่ง่ายเลยที่จะแนะนำหนูให้คุณชายไป เวลานี้ถ้าแกไม่ไปเจอเขาไม่ใช่ว่าแกกำลังจะทำให้พ่อต้องลำบากหรอ คุณชายไปยังไงแกก็ต้องให้หน้าขาว หญิงวัยกลางคนพูดอย่างจริงจังตระกูลหลิวมีฐานะทางครอบครัวที่อยู่ในระดับ3เท่านั้น และตระกูลไปกลับเป็นตระกูลที่มีฐานะลำดับ2ต่อให้เป็นครอบครัวระดับ2ตระกูลไปก็ถือว่าเหนือกว่าใครใครสามารถบอกได้ว่าตอนนี้ครอบครัวหลิวกำลังคิดจะจับตระกูลไปอยู่ แต่ว่าไปกวางยี่เขา หลิวอีอีเบะปากน้อยๆเธออยากบอกว่าไปกวางยี่มีสาวเยอะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ